ข้อ 42 นะครับ แอสไพรินและให้สูตรโครงสร้างให้สูตรโมเลกุลมาเตรียมได้จากปฏิกิริยาระหว่างกรดซาลิไซลิกกับกรดอะซิติกแอนไฮไดรด์ดังสมการก็ให้สมการมานะครับต้องใช้กรดซาลิไซลิกกี่กรัมเพื่อให้ทำปฏิกิริยาพอดีกับอะซิตริกแอนไฮไดรด์ 1.02 กรัมและได้แอสไพรินกี่กรัมปุ๊บดูปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็น โจทย์เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะครับเป็นสมการเคมีนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะดูเหมือนยากแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยเรื่องนี้ถ้าเข้าใจแล้วจะทำได้แน่นอนเลยนะครับ ก็คือว่า เราดูก่อนตัวนี้ซาลิซิลิกนะตัวนี้อะซิติกแอนไฮไดรด์นะ ทำยาได้อะไรได้เกิด แอสไพริน นั่นเองกับน้ำ ทีนี้เรามาดู choice ดีกว่าเพราะว่าเขาถามว่าใช้ซาลิไซลิกกี่กรัม และได้แอสไพรินกี่กรัม ใช้ซาลิไซลิกกี่กรัมเห็นไหมมี choice ซ้ำแต่ใช้แอสไพรินแต่ได้แอสไพรินเนี่ยกี่กรัมเห็นไหม choice ไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราไปหา ว่า ใช้ซาลิไซลิกกี่กรัมเนี่ยมันเสียเวลาเพราะว่าถ้ามันบังเอิญมันได้ 2.76 เนี่ยเราต้องคิดต่อแต่ถ้าเราได้ หาแอสไพรินเนี่ยเป็นไง choice ไม่ซ้ำกันเลยถูกไหมถ้า choice ไม่ซ้ำก็คือถ้าหาแอสไพรินได้ปุ๊บก็ได้คำตอบเลยเพราะว่าสมการเคมีเนี่ย ปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยสามารถ ถ้าเรารู้สารตัวหนึ่งว่าใช้เท่าไหร่เราสามารถหา ที่เหลือได้หมดเลยถูกป่ะว่า สารตัวไหนเนี่ยใช้เท่าไหร่ได้บ้างหรือเกิดผลิตภัณฑ์เท่าไหร่ อันนี้อาจจะตัวเล็กไปเดี๋ยวเขียนขยายขึ้นนะ ก็เป็นจับเป็นคู่ๆแล้วกันนะครับว่าอันนี้คือ ตอนนี้คือซาลิซิลิกนั่นเองใช้ซาลิซิลิก อะซิติกแอนไฮไดรด์คือ C4H6O3 C4H6O3 ทำปฏิกิริยา อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วได้แอสไพริน แอสไพรินคือ C9H8O2 O4 แต่ได้2โมล อันนี้คือเขียนย่อเพื่อให้เห็นชัดเจน ว่าอันนี้เป็นสารอันนี้คือกรด อันนี้คือแอสไพรินและอันนี้คือ โทษทีนะครับอันนี้คืออะซิติกแอนไฮไดรด์อันนี้แอสไพรินเพราะฉะนั้นเขาถามว่าเขาบอกว่าเนี่ย ใช้ตัวเนี้ยอะซิติกแอนไฮไดรด์ 0.0 0.0.1 โทษทีครับ 1.02 กรัมแล้วได้แอสไพรินเนี่ยตัวนี้กี่กรัมเพราะฉะนั้น หัวใจสำคัญของเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์คือ โมลนั่นเองนะครับทีนี้อะไรคือโมล โมลเนี่ยก็คือเป็นการเป็นหน่วยกลางในการ แลกเปลี่ยน ถือว่าเป็นหน่วยกลางในการ เปลี่ยนจาก หน่วยหนึ่งไปอีกหน่วยหนึ่งเพราะว่าหน่วยในทางปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยจะมีอยู่3หน่วยสำคัญคืออนุภาคนะครับมีอนุภาคมี ปริมาตรนะครับปริมาตร แล้วก็มี มวลนะครับ ซึ่งการที่จะแปลงอนุภาคเป็นมวลหรือแปลงมวลเป็นปริมาตรหรือแปลงปริมาตรเป็นอนุภาคอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมีหน่วยกลางที่เราเรียกว่า โมลนะครับโมลนี่ถือเป็นหน่วยใหญ่ เป็นหน่วยใหญ่ก่อน ถ้าเราอยากเปลี่ยน ปริมาตรอนุภาคมวลเนี่ยถือเป็นหน่วยเล็ก ถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นโมลแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นมวลหรือเปลี่ยนจากปริมาตร มาโมลมามวลก่อนคือจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องผ่าน โมลก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่า1โมล แก๊ส1โมลเนี่ย จากหน่วยใหญ่ไปหน่วยย่อยต้องคูณ 22.4 ลิตร L คือลิตรที่ STP แต่ถ้าเปลี่ยนจากหน่วยย่อยมาหน่วยใหญ่ จะต้องเอาปริมาตรพี่ย่อเป็น V หารด้วย 22.4 หน่วยต้องเป็นลิตรนะ ถึงจะเป็นโมล เหมือนกันจากหน่วยใหญ่โมลมาเป็นมวลต้องคูณด้วย มวลโมเลกุล ในทางกลับกันถ้าจะเปลี่ยนจากมวลเป็นโมลก็ต้องเอามวลคือ m ย่อด้วย m หารด้วยมวลโมเลกุล นะครับ เหมือนการเปลี่ยนจากโมลเป็นอนุภาค1โมลมีกี่อนุภาคก็คือ ต้องคูณด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 จากอนุภาคเป็นโมลจากหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่ก็ต้องหารด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เรามีอะไรนะครับ เรามี กรัมเพราะฉะนั้นหัวใจหลักคือโมลต้องเปลี่ยนกรัมเป็นโมลนะครับเพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนกรัมคือมวลเนี่ยเป็นโมลต้อง เอาน้ำหนักหารด้วยมวลโมเลกุล ของตัวนี้เพราะว่า ในสมการเคมีเนี่ยเราจะสามารถ เทียบได้โดยตรงเนี่ยจะสามารถหาสารได้เนี่ยจะต้องรู้โมลเป็นหลัก เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุล C4H6O3 คาร์บอน1ตัวเนี่ยมีมวลอะตอมเท่าไหร่แล้วก็มาเปิดตารางธาตุที่เขาให้มานะครับ ถ้าทำคนที่ทำนานๆแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า12นะเปิด มี4ตัวก็คือ12คูณ4นะครับ บวกกับ ไฮโดรเจนหนัก1ตัวมี6ตัวบวกกับออกซิเจน1ตัวหนัก16มีอยู่3ตัวก็จะได้เป็น48บวกกับ6บวกกับ48ได้102เห็นไหมเลขค่อนข้างสวย เพราะฉะนั้นได้มาแล้วว่า มวลโมเลกุลคือ102เพราะฉะนั้น จะทำเป็นโมลก็ต้องเอาไป หารตามนี้ถูกไหมครับ จากมวลเป็นโมลต้องเอาไปเอาน้ำหนักจริงหารด้วยมวลโมเลกุล ก็เอา102เนี่ยไปหารได้ 0.01 โมล ได้โมลออกมาแล้ว เพราะฉะนั้น เรารู้ว่า C4H6O3 1 โมลเนี่ย จะได้ C9H8O4 คือแอสไพรินเนี่ย2 โมลแต่เรามีจริงกี่โมล 0.01 เพราะนั้นต้องได้จริง 0.02 โมลแต่เขาถามอะไรโจทย์เขาถามว่า กี่กรัมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้คือว่า เราก็ต้องไปหา มวลโมเลกุล เปลี่ยนจากโมลเป็นมวลต้องรู้ต้องคูณด้วยมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลของ C9H8O4 เท่ากับ คาร์บอน1ตัวหนัก12อันนี้เปิดตารางธาตุที่เขาให้มาคือเขาจะให้มาน้องไม่ต้องจำเองแต่ว่า คนที่ทำแบบฝึกหัดเรื่อยๆเนี่ยก็จะสามารถจำได้เองก็จะทำให้เร็วขึ้นถูกไหมไม่ต้องเปิดตารางธาตุ ไฮโดรเจน1ตัวหนัก8ออกซิเจน1ตัวหนัก16มี4ตัวคูณ4เข้าไปนะครับได้เป็น108บวกกับ8บวกกับ64ได้180เพราะฉะนั้น เรารู้ว่าแอสไพรินได้ 0.02 โมลแต่ทำเป็นกรัมต้องคูณด้วยมวลเป็นหน่วยใหญ่มาเป็นหน่วยย่อยคือมวลต้องคูณด้วยมวลโมเลกุลเพราะฉะนั้น ต้องเอา 0.02 ไปคูณกับ 180 นะครับได้เป็น 3.6 กรัม นะครับ คำตอบคือ ข้อ 3 เลยเห็นไหมถ้าเราไปนั่งคิดอันแรก ใช้กรดซาลิซิลิก และบังเอิญได้ 2.76 เนี่ยเป็นยังไง เป็นซ้ำก็คิดอีกต้องเสียเวลาคิดอีกถูกไหม เพราะฉะนั้น เนี่ยมันคือ trick ในการทำข้อสอบด้วยเราต้องทำเลือก choice ที่คิดแล้วเนี่ยไม่เสียเวลาเปล่านะครับก็คือตอบข้อ 3 ได้เลย สรุปก็คือโจทย์ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์คือให้สมการเคมีมาและบอกว่าสาร และให้ชนิดสารมา ให้น้ำหนักของสารมานะครับแล้วก็ให้หาว่าเกิดผลิตภัณฑ์เกิดสารตั้งต้นเท่าไหร่ซึ่งหัวใจสำคัญของสมการเคมีเนี่ยเวลาเราเทียบเนี่ยก็คือโมลเพราะฉะนั้นโมลเนี่ยเป็นหน่วยกลางที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงระหว่างอนุภาคมวลและก็ปริมาตรอยากรู้ ให้ปริมาตรมาถามมวลก็ต้องผ่านโมลก่อน นะครับให้อนุภาคมาถามปริมาตรก็ต้องผ่านโมลก่อน มวลเนี่ยถือเป็นหน่วยใหญ่ปริมาตรอนุภาคมวลเนี่ยเป็นหน่วยย่อยเพราะฉะนั้นจากหน่วยใหญ่จากหน่วยย่อย จากหน่วยใหญ่นะครับมาหน่วยย่อยก็ต้องคูณ1โมลมี 22.4 ลิตรที่ STP 1 โมลคูณด้วยมวลโมเลกุล จะได้มวลออกมานะครับ1โมลมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 นะครับเพราะนั้นเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยก็คูณเปลี่ยนจากหน่วยย่อยมาหน่วยใหญ่ ก็ใช้หารนะครับอย่างที่สอนไปแล้วพอเราได้จำนวนโมลออกมาแล้วเนี่ยอย่างอันนี้คือทำเป็นมวลนะอันนี้คือ ให้กรัมจริงน้ำหนักจริงหารด้วย มวลโมเลกุลได้เป็นโมลออกมาเพราะนั้นถ้าเรารู้โมลแล้วเนี่ยง่ายมากครับพอเรารู้โมลแล้วเราก็เทียบจากสมการได้เลยว่า อะซิติกแอนไฮไดรด์1โมล เพราะว่าไอหน้าสมการเนี่ยครับก็คือเป็นสัมประสิทธิ์จำนวนโมลเพราะฉะนั้น อะซิติกแอนไฮไดรด์1โมลจะได้แอสไพริน2โมลแต่เรามีจริงแค่ 0.01 โมลเพราะฉะนั้นจะได้แอสไพรินจริง 0.02 โมลแต่เขาถามกรัมซึ่งต้องเปลี่ยนจาก โมลไปมวลต้องคูณด้วยมวลโมเลกุลเราก็ต้องไปหามวลโมเลกุลของแอสไพรินมานะครับ แล้วก็เอามาคูณกับจำนวนโมลตอบ 3.6 นั่นเองเห็นไหมครับมันไม่ยากเลย